ก็อนุโมทนาสาธุให้กับน้องเณรทุกๆคน แล้วก็ขอบคุณ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ขอบคุณ พระอาจารย์ครูพี่เลี้ยงนะฮะที่สละ ต้องยอมรับหัวใจความเป็นจิตอาสาเสียสละนะครับที่ดูแลน้องเณรหลายสีเกือบจะร้อยชีวิตเนาะก็วันนี้เป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมีที่เราได้มาสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันนะ
เป็นไงคะ หลวงพี่เป็นยังเอ้ยหลวงพี่ <laughs> น้องเณรเป็นยังไงบ้างคะ มาบวชแล้วเป็นยังไงบ้าง
สนุกครับ
ฮะ
สนุกครับ
สนุกยังไงครับ
สนุกแบบได้ช่วยงานครับ
โอ้สนุกครับได้ช่วยงานโอ้โมทนาสาธุด้วยเก่งมาก นะคะดูดิเขาได้ช่วยงานจริงๆช่วยปูเสื่อ เตรียมสวดมนต์เย็น พาบวชแล้วก็ช่วยงานด้วย ปูเสื่อด้วยนะคะ อาบน้ำส่งน้ำเสร็จแล้ว
ก็ให้ตัวเลขให้ถูกจน คณะสายบุญ SURINTV ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเนาะที่เขาสละทรัพย์อันมีค่าของเขาต่อยอดต่อบุญเป็นทุนการศึกษาแล้วก็เป็นปัจจัยไทยธรรมแล้วก็ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะไม่ว่าจะเป็นภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลแล้วก็เตรียมในส่วนของ ข้าวสารอาหารแห้ง
ใส ตั้งระเบียบวินัยประจำตน ศิษย์ที่ดีต้องหมั่นฝึกฝน ให้ประพฤติตนตลอดไป จงสังวรสำรวมเอาไว้
สงฆ์วัดหนองแรดเนาะที่ได้โยมที่ได้ร่วมอุปถัมภ์ทำบุญในครั้งนี้ก็ขอให้โยมจงมีอายุวรรณะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดเป็นทางที่ชอบประกอบด้วยกุศลแล้วไซ ขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุเราจะรับพรเนาะสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโคตาลายโยสุขิเท คายุโกภาวะ ธนาเส อายุวัน สุขัง ภาลังสา ยาโมเลทากยานังนันเทวะธโนเอวังทวังวิชโยโหหิชยะตุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเสอทวิโภคะเลอะ กายกรรมวาจากรรมปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังปณิทิเตปะ พุทโธวินาโถเจ้าที่เพิ่งเราไม่ขึ้นสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ ธัมโมวินาโถ
เรียนอยู่ชั้นปไหนคะ
ปห้า
ปห้า โมทนาสาธุด้วยนะ
ปห้าครับ
อยู่โรงเรียนอะไรคะ
น้องแรกครับ
อ๋ออยู่โรงเรียนแรกครับ
ผ้าครับ
อ๋อ ฝึกใส่จีวร
ใช้เวลา สิบเจ็ดนาทีนะครับ ต้องพับผ้าเสร็จแล้ว
โรงเรียนขาดหมีภูไม่ได้นะคะ ฉันน้ำปานะนะคะ สามเณรเพิ่งมาถึง สมาคมอัศ
ครับ น่าจะพอ
ทางนู้นด้วยค่ะทางนู้นด้วย
มาพี่ติวพี่ติวเอาไปแบ่งเนนทางนู้นด้วย
นู้น นี่มาเนี่ย
เอาไปแจกทางนู้นต่อครับ เอาไปแจกกันต่อครับผม
หืม
โอ้ย
ยังไงนะ
พูดดังๆลูก
สนุกเหรอครับ โรงเรียนดีไหมบวชเรียนดีไหมดีไหมครับ
เยอะ
ดีครับผมบอกว่า ครับพี่เลี้ยง
โรงเรียนอยากจะบวชอีกไหม ครับ <laughs> กำลังเตรียม
บอกก็ฟังดิ
สวดมนต์เย็นนะคะ
เออ ยังไม่ได้
สองวันแล้วดีไหม
ดีครับ
ฮะ
ดีครับ
<laughs>
อ่ะตุกกี้ถ่ายรูปไว้จดรายละเอียดไว้ เอาสีอะไร
สีดำ
เอาคันแบบ บี เอ็ม เอ็กซ์ ใช่ไหมหรือเอาแบบคันมีตะกร้าคันใหญ่เลย
มีตะกร้า
เอามีตะกร้าคันใหญ่เนาะ
ไว้แม่ไปซื้อของเนาะ
ให้แม่ไปซื้อของได้ด้วยเอาจัดให้อ่ะ อ่ะ
น้องเนนน้องเนนไตเติ้ลน้องหัวแรดเนี่ย
ได้แล้วฮะหนึ่งคน น้องเออ
อ๋อน้องไตเติ้ลมารับได้ไหมมีใครพามาเอาไหมจักรยาน
เดี๋ยวให้พ่อพามาเอา
ได
เออ้พาพ่อมามาเอาที่นี่เนาะ
อ่า อ้าวเดี๋ยวเขียนน้องแยมเขียนเบอร์โทรศัพท์ให้น้องไตเติ้ลมา
หนูอยากได้
มีจักรยานแล้วยังฮะ อ่ามีแล้วเอาจะแข่งยังไงจะยกให้เพื่อนเลยไหมหรือจะเตรียมโป้งเอาหรือยังไงมันมีได้โควต้าแค่คันเดียว เอายังไง
หนูมีแล้วหนูจะให้เพื่อนเลยไหมหรือว่าจะเป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบเอา
จะให้สิทธิ์เพื่อนเลยไหมหรือจะเป่ายิงฉุบแลกแย่งกัน เอายังไงอะ
ยังไงดีคะ หนู หนูเอาไหม
เราจะเอาไปให้น้อง
โอ้อยากให้น้องเอาเตรียมป้องงั้นต่อสู้ ป้อง เอาละฮะโอ้โหยินดีด้วยฮะท่านกันนะสุดยอดนะฮะเอาท่านกันจะเอาจักรยานแบบไหนฮะ อ่ะไปพักได้แล้วฮะ
ขอบคุณนะคะ
ท่านกันเป็นยังไงฮะจะเอาจักรยานแบบไหนฮะ บี เอ็ม เอ็กซ์ หรือแบบแบบมีตะแกรงมีอะไรฮะ ฮะ
บี เอ็ม เอ็กซ์
อ่ะไปลงทะเบียนไว้นะฮะกับ ธนา
ปสองครับ
ปสอง อ้าวโอ้โหแพ้ปหนึ่งครับปสองแพ้ปหนึ่ง เอาถามก่อนนะฮะอยากได้จักรยานไหมฮะ
สีเหลือง
อ๋อจักรยานสีเหลืองเอาเอาไปหาพี่แยมทนายแยมเอาแล้วนะตอนนี้เราไปสามแล้วนะ เอาไปสามแล้ว เพิ่มอีกสองไปเป็นห้าคันไป นะพิเศษนะ
เอา
เอออันนี้บวชเนนได้บุญเอาไป
ได้สมาธิกับ เออความดีแล้วก็ เออ ตั้งใจครับ
อ่ะโอเคเอา
ได้ความรู้ครับ
อ่ะคิดมาเนอะ อ๋อได้บุญเนาะโอเคเอาไป
ได้สติความรู้ครับ
อะไรนะ
ได้สติความรู้ครับ
ได้สติความรู้เอาคัดมาทางนี้เอาคัดไว้ก่อน อ่ะ
ความสนุก
ฮะ
ความสนุก
ได้ความสนุกไปทางนู้นก่อน เอามา
ได้สมาธิครับ
เอาไปทางนู้นก่อน
ได้ความรู้ครับ
เอาไปทางนู้นก่อนเหมือนคนอื่น
ได้ทำครับ
ฮะ
ได้ทำครับ
ได้ทำทำอะไรเรื่อง เออมาทางนี้ก่อน
โอ้ได้เปลี่ยนนิสัยเลยนะ
อ่าเชิญเชิญครับ
เอาเรียนนั่งประจำที่ก่อนครับ แล้ว ตั้งจิตไว้ให้เที่ยงตรง เพื่อจะลงในพระ
คุณ พระคุณ
ทุกท่านเถิดบทสวดบทสรรเสริญพระพุทธคุณโชปฏิปันโนภะคะวะโตสา
เดินยาวไปเลยฮะยาวไปเลยครับ ถูกแล้วถูกแล้ว เอาไม่ครบสิบเหรอ
สิบนะครับนิมนต์นะครับ มาเลยมามา
ได้แล้วกลับไปพักที่เดิมคืนก่อน ทุนการศึกษา
หลวงพี่หลวงพี่หลวงพี่ให้เณรลุกขึ้นต่อเลย
อ่ะโอเคไปได้เลยเดี๋ยว
เอาแถวไหน
อ่าสาธุ ไปลูก ทุนการศึกษา
เณรของหลวงพ่อนี่จะมาร่วมพิธีตรงนี้บ่อย กับโยมโจ้แล้วก็ทีมงานที่ได้มอบทุนนี้แหละ
เอาครบหรือยัง
หนึ่ง มาไหมลูกมา
เอานับนับ
โอเค
สิบเอาเอา
หกปหกแล้ว อยากจะบวชเรียนบอกกับท่านประหลัดเจ้าพื้นที่ทั้งหมดเณร เจ็ดสิบสี่โอ้เจ็ดสิบสี่เจ็ดสี่นี่ บวกพี่เลี้ยง
ครบแล้วครบแล้ว
ครบครบพอดี
ครบสิบองค์
น่าอนุโมทนา นะครับญาติโยมผู้ที่อุปถัมภ์ดูแล กับพระภิกษุสามเณร ในการ
อ่าโอเคเสร็จแล้วเนน
เดินธุดงค์ บวชในโครงการมาเนาะ เดินธุดงค์มาเพื่อที่จะปฏิบัติธรรมทำวัดสวดมนต์ ผู้ใจบุญ นะที่ได้ถวายความอุปถัมภ์ โอ้ตั้ง คนละสามร้อยใช่ไหม
ก็ประมาณสี่
คนละสามร้อย
นิมนต์ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม ธัมมยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆังโตปิ ปัจฉิมาชนะตา สาวากขาโตภะคะวะตา ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังโฆเมนาโถสังฆเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุวะ
อาโสวะพุทโธเมสามิกิสโล พุทโธทุกขาสคาตาจวิตังมยายังพุทโธปฏิคันหตุอาจยันตัง กาลันตะเลสังวลิตุงวะพุท
ยังสังฆาภิคิติงกโรมาเส
โต โยตาปิโตอริยบุคคลสังฆเสโท ศีลมุตตมัง ตติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนัง สังฆสาสเน
สังฆังเมวัน
ธมาเนนะยัง ปุญญังปสุตังอิทา สาเพปิอันตรายาเมมเหสุตาจัตอาโย ต่อเลยนะครับ หันมยังพุทธปสังสาขาทายโย พุทธสิหิงโคนะ
เป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจาก
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่สิงสถิตณที่แห่งนี้ก็ดี
ขวาเทินเท้าซ้ายมือ
เนาะ
ขวาเทินมือซ้าย
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ที่เราได้